รีวิวก่อนเกมแล้วครับผมยูเว่เพื่อนนอนวันนี้จะเจอกับ เอซีมิลานนั่นเองครับผมยูเว่ครับผมยังไม่เตะกระชับมิตรแต่จะนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกเขาจะมีตารางการเตะไปเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนเอซีมิลานเปิดตัวมา 2 นัดครับผมนั่นก็คือทางด้านของเรอัลมาดริดที่เพิ่งแพ้ไปครับผมและก่อนหน้านั้นก็เจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้ครับผมที่ดีต่างกันมาก แล้วก็ถล่มไป 7-0 นั่นเองครับถ้ามองฟอร์มโดยรวมเนี่ยมิลานครับผมได้ค่าเฉลี่ยที่ได้นะครับผม2นัดเฉลี่ยรวมกันนี่ที่มากถึง 3.48 นั่นเองครับผมคือมันเตียเฉลี่ยว่าเยอะมากคือแน่ๆมี 3 ลูกนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้อาจจะได้ติดสกอร์สูงไว้เพราะเป็นทีมใหญ่กันคู่ แต่สถิติการเจอกันก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าช่วงหลังเอซีมิลานทำได้ดีกว่ายูเว่เป็นอย่างมากเลยการเจอกันนะครับผมแต่ฤดูกาลใหม่อะไรมันก็ต้องเปลี่ยนบ้างเพราะยูเว่ก็มีการเสริมทัพและการถอดถอนผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นครับผมเกมในค่ำคืนนี้ผมเอ้ยต้องบอกว่าเกมเช้านี้สิเพราะมันเตะตอนเช้า วันนี้ครับผมเลือกรองครับผมยูเว่และวันนี้ติดสกอร์สูงไว้ด้วยนั่นเองครับและเพื่อสนใจเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์พูดคุยกีฬาอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @gurusportv1 ครับ